บ่เอาดม แป้นเว้ยนั่งร้านเลย นั่งร้านเก่า เออไว้บากปลาส้นนี่
ใส่ไฟลุง
โอ้ย
เนี่ยคุณน่ะ รับปูน่ะ
จองไว้อย่างนี้เออไว้เหยียบพอดีเจ้าเลย
มันบ่มีแล้วตัวนี้แม่มันได้นี่ แม่มันอันนี้ แม่มัน
แต่ตัวแม่เนี่ยตี
ปลาของปลาข้าวไว้นี่เด้อ ปลาข้าวใหญ่ไปนี่เด้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนั่นเรียบร้อยแล้วนั่น อยู่เลยเนาะนี่ไปใช้ โอ้พอแล้ว พระราชบ่ได้วัด บาดเดียวไม่อยากเด้อ ฮะ สู้จักรเจ้าภาพเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
จันเบอร์ เจ้าไม่ได้ปลาสลามเจ้าได้ขึ้นมาแล้วมึงเด้อ
ได้ปลาข้าวผมปิ้งเลย
ฮะ
จานไม่ใส่ว่าจะเลือดนะ พูดนะ
เดี๋ยวมาอยู่ของอยู่อาจารย์
มาพูดดิ
เดี๋ยวเราบอกปิ้งปลาเอาขึ้นไปปิ้งปลาตรงนี้
โอ้ย
ต้องพูดคนหลายคนน่ะ
ทางใด
พูดหลายน้องน้อยนะ
บ่เป็นตาทายค่ะเพราะว่า มันบ่เห็นแหม
น้องน้อยน้อยป่าปีหน้ามันหน่อยเกินเนาะพี่ว่าเข้าเนาะ
โอ้ยไปมายืนบังเฮา มายืนบังยืนบัง
ปลาขาวปลาขาว
โอ้ยเห็นว่าแหในหมู่กันเด้อบาทนี่เด้อ
ปลาขาวปลาขาว
เฮ้ยครับเห็นว่านี่เด้อบาทนี่
เอาใช่ละ โอ้นี่เด็ด
บ้านเห็นว่าเนี่ย ปลาแหอย่างคือถึกแท้แหนี่แหผู้ใด
ของผู้ใด คักเถอะวะ
ปลาเริ่มเข้าไงละหาปลายากละ
จะยืนไม่น้ำได้หนาวหนาวยืนไม่โค้งดีกว่า น้ำไม่ได้หนาว เฮ้ย ครับ เอาอยู่บ่ หว่านนี่นี่ ว่า
บ่ได้ห่วงได้ห้ามหยัง หว่าน กันแต่บ่หว่านนี่
เห็นบ่ ผู้ข้างสะดุ้งเขาพุ้นน่ะ ผู้ข้างสะดุ้งเขาพุ้นน่ะ มันบ่อนอยู่น่ะ
เอาโลดให้หว่านเถอะ
ปรากฏบ่อนนะผมว่า
แม่นบ่
ปรากฏบ่อน มันต้องลากเอา ปลาขาวอยู่
บ่ได้ห่างเลย ดึงลาก โอ้ย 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 ข้างหลัง
โอ้ นั่งสิยังบ่ฮ้อนเลยเนาะ เดี๋ยวซุ่มน้ำอยู่นี่ หนาวเลยเนาะ บ่ดอก หนาววะ
ว้าย เย็นนี่ยัง
เอาจะกอดอันนี้บ่
นั่งอยู่สิยังเย็นเนาะ
เอ้า ปลาตัวนั้นพ่ออยู่บ่ครับ ปลายัง
ใส่ ใส่ ว่า การไม่การ
เดี๋ยวผมจะจัดให้อีกตัวนึง
ยัง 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 ตัวสองที่ขึ้นนี่มันมีห่างนี่
จัดให้อีกตัวนึง
ไป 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 ลงไป นี่นะ ว่า ไป ไป
โอ้ คำมันบ่อนบ้านโลด
อ๋อ ให้ลงไปเอา
เมื่อกดว่าสิมาติ
สวยพุ่นละ
เออ มาเองมาสอนติ
พอแล้วสิลงมาเบิ่งซื่อๆ แล้วว่ะ
โอ้ เออ บ่อันสะดุ้งบ่ดึงใจได้มื้อนี้เนาะ
ปลาบ่ง่อมเนาะ
เออ ปลาบ่หลาย
บ่หลาย คนปิดไปจักปี
คนลักซอดเออ
ปิดไปจักปี น้องนี่
เนาะ มีนาจะงดไปซะเนาะ โอ๊ย บ่ได้ดอกคน
มันลักคือเก่าเนาะ
เออ คนลักซอดคือเก่าหั่นล่ะ จุ่มลงไปมันได้กินตั้งกว้างเนาะ ลงมาบ่อยากได้ดิ
ตึกนำหมู่ก็ตึกบ่ได้เด้
เหยาะขาลงไปยังหนาวเว้ย
ผู้ใดได้
ใครล่ะ
เจ้าวะ
แม่แม่เอ้ย แม่จะเขานั่นน่ะเนาะ